สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า วันนี้พามาทะเลอีกแล้ว นี่พ่อแม่พี่น้องสิพามาส่อนกุ้งเด้อจ้าเด้อพ่อแม่พี่น้องจ้าน้ำลงบักคักเลยพ่อแม่พี่น้องพามาส่อนกุ้งจ้า นี่ ตกปูส่อนกุ้ง คัน หน้าฮ้อนก็ได้เนาะพี่น้องจ้าเก็บเพิ่งเก็บหอยก็ว่ากันไป ไปลงมือเลยบ่รอช้าน้ำกำลังลงพี่น้องจ้า อุปกรณ์เฮาก็พร้อมทุกอย่างแล้ว ลมในจักหน่อยเด้อจ้าเด้อ ปาดคือลมแท้ พ่อแม่พี่น้องเดี๋ยว เดี๋ยวให้มาดามขึ้นมาแล้วคอยเบิ่งเด้อจ้ะเด้อคอยคอยเบิ่งจ้ะ ว่าสิหมานบ่เด้อ มาแล้วพ่อแม่พี่น้องเที่ยวเดียวกับพ่อ ลงไปบักอย่างดนหนึง ได้หลายๆนี่อีหยังหูบ่ ให้ทาย <laughs> เดี๋ยวสิให้เบิ่งน้ำอยู่ดอก บักหอยเต็มอยู่พี่น้องแต่ว่ากุ้งก็ได้อยู่ได้ทั้งกุ้งทั้งหอยนั่นล่ะ เดี๋ยวไปล้างอันนี้ก่อน น้ำลงคักลงเนี่ยแต่กุ้งบ่ขึ้นไหม ติดติดติด โอ้ยขี้โคตร น้ำลงบักคักบักแน่พ่อแม่พี่น้อง แต่ว่ากุ้งบ่ค่อยขึ้นปานใด แปลก ต้องใส่กุ้ง <laughs> นี่เบิดแล้ว <laughs> กลัวมาดามสิเลิกงาน นี่ ผลงานของเฮาที่ได้ กุ้งก็ได้หลายเติบอยู่สิเอาทั้งกุ้งเอาทั้งอันหอย หอยที่มาดามบ่เก็บถิ่มเพราะว่าหยังพี่น้อง มาดามจะจะเอาหอยไปเฮ็ด สิเอาไปแกะแล้วก็ไปลาบ มันมีหลายอยู่ มีทั้งตัวใหญ่ตัวน้อยนะหอย หน่วยใหญ่หน่วยน้อย กุ้งก็ได้หลายพอกินอยู่ ลงเที่ยวเดียวนี่ล่ะบ่ลงไปแล้วแต่พอกิน ถ้ามือมันสิหมานมันก็สิได้หมานดอกพี่น้องแต่นี่ก็ถือว่าหมานได้นี่ ซ้ำนี่ก็พอกินแล้ว ขานเก็บว่ามันหยังดอกพี่น้อง บักหอยหลาย เดี๋ยวสิเอาแมงละง่ำเห็นบ่ แมงละง่ำฝรั่ง เด้อบรรยากาศเดี๋ยวให้เบิ่งเดี๋ยวสิว่าบ่ให้เบิ่งบรรยากาศตอน บ่ได้ให้เบิ่งล่ะพี่น้อง ตอนลงไป น้ำลงบักคักกันยังวะ เก็บเปล่าเก็บไปเลยพี่น้องจ้ะ มาช่วยมาดามเก็บเด้อ สมัยตะกี้ลูกเต่ามาเก็บซอยอยู่เสมอนี่ติบ่มีผู้ใดมานำมาดามแล้วเขาใหญ่กันเบิดแล้วตะกี้ฝรั่งหน่อย มาดามนะนิโคลายนั่น ซอยดีดี <laughs> นี่เขาใหญ่เป็นบ่าวแล้วพี่น้อง เขาบ่อยากมานำแม่แล้ว เขาก็มีกิจกรรมของเขาเนาะ เด็กน้อยอยู่นี่เขาสิ มีเพื่อนมีฝูงเป็นหลักจ้ะพี่น้องจ๋า บ่ว่าแต่ลูกเพิ่นและลูกโตคือกัน ลูกแพทย์คือกันน้องพลอยน้องบอล คันอยู่กับหมู่แล้วหัวเราะคิกคิกคิกกัน ถ้าอยู่กับแม่ บ่ปานใด <laughs> บักหอยเอาหอยนำ หลายแต่บักหอยนี่แล้ว น้อยน้อยๆนี่เก็บถิ่มบ่ได้ว่าสิเอาเด้อพี่น้องเด้อสิเอาตัวน้อยใหญ่ๆนี่ล่ะผลงานของมาดามกุ้งก็หลายอยู่มันปนกันอยู่นี่ล่ะอืม ขยันเก็บ สอนมันก็สอนขยันอยู่นั่นแล้วแต่ว่าเก็บนี่เอ้ามาดามเจ้าก็มั่วแล้วพี่น้อง เก็บบักหอยโยนใส่ถังผีเซย อืมหอยต้องเก็บใส่ถังนี้ หอยเพิ่นจูบกัน แต่พ่อเขาเอิ่นหอยจูบเนาะจูบกันดีดี เอาถุงมาอยู่เดี๋ยวสิเอาถุงใส่ หอย เนี่ยได้แต่หอยก็ยังวะ เต็มอยู่ หอยน่ะหลายคัก กุ้งบ่ปานใด <laughs> หมานแฮง หมานบักหอย คันเขาเจ้าไปตักเอาอยู่สะพานอยู่อัน อยู่อันนี้ แต่มันบ่เป็นตากินพี่น้องเอ้ย อยู่อัน ท่าเรือน่ะแหม มันบ่จักอึดแล้ว แต่ว่ามัน มัน มัน มันน้ำมันน่ะแหมพี่น้องจ๋า มันบ่เป็นตากิน เหม็นน้ำมันเลยแหละ เวลาเราเอามาจั่งซี้นะ ได้กลิ่นน้ำมันเลยแหละ ส่ำสิเอาน่ะ โอ้ย คันไปตักอยู่ท่าเรือพี่น้อง แต่ว่าบ่เอา ไม่ ปลานี่เหยาแล้ว โอ้ย เอาไปคั่วใส่กันโลด คันเจ้าสิได้เหยาขนาดนี้เนาะ ปลาก็ได้ โอ้ย พามาส่อนกุ้ง ปลาตัวนี้บ่เอาดอก บ่มีแนวสิให้กิน มันต้องโตใหญ่กว่านี้หน่อยหนึ่ง แต่พอคั่วอยู่ดอก ก้อยมาดามก็บ่ค่อยกิน มันกินบ่สนิทนะ ก้อยอยู่นั่นแหล้ว ก้อยสุกบ่ก้อยดิบ คั่วกินแซ่บ คั่วใส่อันนี้แซ่บ คั่วใส่รสดี ใส่ชูรสรสดี ส่ำนี้ก็แซ่บแล้ว มันเก็บออกบ่ไหวพี่น้อง นี่ขนาดมาดามเก็บออก เก็บคักแล้วเดะนี่ หอยน่ะ ตอนเราสอนน่ะนะ สอนมาแต่ละบาทนี่พ้อแต่บักหอยพู้นน่ะ เพิ่นกินฮอด กุ้งเด้อ หอยก็ได้ หมานอยู่ ได้เทิงหอย ได้เทิงอันนี้ จั่งใดจั่งหลายคักแท้หอย หอยขมนี่แหม คือว่าล่ะบ่มีคนกิน เพิ่นก็ออกแม่แพร่ลูกเนาะ มาเด้อ มาเก็บกุ้งซอยมาดามพี่น้องเอ้ย มื้อเช้า สิขยันเก็บคือข้อยบ่ <laughs> มันบ่ได้เก็บง่ายคือบ้านเราเด้พี่น้อง มันคาบักหอย คันส่อนขึ้นมามีแต่โตกุ้งก็สิบ่ว่าหยังดอก อันนี้ละมีแต่บักหอย ก็เก็บยากจักหน่อยอยู่ ได้หลายเติบแล้วจ้ะ เดี๋ยวพ่อ ขัวอยู่แฟนแพ้ก็กินได้นี่ ขัวให้เราแล้วก็นั่งกิน นี่จ้าพ่อแม่พี่น้องเก็บแล้วแล้วบ่ได้เบิ่งนำจนแล้วดอก นี่ ก็ได้ ก็ได้ถ้วยใหญ่เติบอยู่จ้าพ่อแม่พี่น้องจ้ากลัวสิเก็บแล้ว ที่แรกว่าสิพาเมื่อเดี๋ยวบ่ทันพาเมื่อดอกสิพาไปอันน้ำมันเริ่มขึ้นแล้วเดี๋ยวสิพาไปยกเอาอยู่น้ำอัน อยู่น้ำไอ้สาหร่ายแม่พี่น้องมันสิอยู่ใต้สาหร่ายเฮายกแล้วก็สั่นๆเอา เพื่อได้ตื่มกันเนาะนี่ ก็ถือว่าได้ ได้หลายเติบอยู่จ้ะนี่ได้หลาย <laughs> ได้ถ้วยใหญ่นึงอะล่ะเนาะ แต่ว่าก็ที่แรกว่าสิพาไปตกปูบ่ทันไปดอกหอยนี่ หอยเอาไปไว้ถ้าอันต้มแล้วก็ลาบเนาะจ้ะเนาะไปเดี๋ยวสิพาไปสอนต่อเด้อพี่น้องเด้อ เขาเจ้ากำลังสิแล่นเล่นต้นนั้นนะนะ เนี่ยเดี๋ยวมาดามสิพาพ่อแม่พี่น้อง สั่นเอาในอันนี้ น้ำมันเริ่มขึ้นแล้วเนี่ย เอาน้ำสาหร่ายไหมพี่น้อง นั่นน่ะเห็นบ่สาหร่ายจังสั่นนั่นน่ะ แต่ว่าคือสิบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเดินได้มันก็หลุดเฟรมอยู่แล้วล่ะมาดามก็สิย่างไปทั่ว เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกันว่าสิได้บ่เด้อ รอบนี้ไข่แน่ก็เก่าอยู่พี่น้องจ๋าเบิ่ง ได้หลายเติบอยู่ได้ทั้งปูแต่ว่าปู เอาไปขัวกินน้ำกันนี่ล่ะ ปูหน่อยก็เอาคือกันนั่นล่ะแต่คันปูใหญ่หลายก็บ่เอาเออ รอบนี้ส่งคืออยู่จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าเบิ่งทีละ เนาะ รอบนี้ทรงคือนี่ ค่อยเห็นว่าเป็นโตกุ้งเนี่ย เนี่ยจังไดจังโดด มาไกล เก็บ พอได้ตื่มกันปลา ปลาแบบนี้บ่เอา ปล่อยลงน้ำคือเก่า ปลาตัวนี้มันต้องกินตัวใหญ่ๆมันค่อยสิมีเนื้อพี่น้องปลาไหล ปลาไหลทะเลอันนี้ก็ปลาปลาอันนี้ตัวนี้ปลาตัดอันนี้ <laughs> ปลาตัวนี้ก็แซ่บปล่อยเพิ่นลงทะเลซะ ให้เราใหญ่ เอากระปูไปขัวกินกับกุ้ง เก็บพอลวกๆไปก่อน เก็บพริกเงียซะนะมันจังได้หลาย <laughs> พี่น้องเว้าพี่น้องอยากหัว สิว่ามาดามได้หลายไปได้แถมมีแต่พริกเงียว่าติ บ่แม่นดอก คอยไปซ่าออกเทียนึง ได้แต่กุ้งมีแต่กุ้งมันก็สิไข่อยู่นั่นแหล้วมันหัง ยากแนวอันบักหอยยังวะ อืม ถ้าไปตักเอาท่าเรือบ่ได้ยากนำหอยได้แต่กุ้งหั่นล่ะแต่ว่า มันก็บ่ดีเนาะมันบ่ดีต่อสุขภาพปานใด มันน้ำมัน เหม็น น้ำมัน เอาหอยอีกจักหน่อยก่อน คันบ่ขี้คร้านแกะนี่ แซ่บแท้เด้อพี่น้องกรอบแซ่บแท้เด้อหอย หอยจุ๊บ มีพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับว่าอ้อหอยก็มีที่มีคือกันจ้า หอยก็มีค่ะหอยก็มี หอยจุ๊บก็มีแต่มันบ่ได้อยู่ในอันนี้บ้านคือบ้านเฮามันอยู่ในทะเลเนาะนี่ หอยจุ๊บทะเล กินได้จ้ะพี่น้องจ้า กินเรียบร้อยแล้ว กินได้ไม่ได้ก็กินแล้วจ้ะ ไข่อยู่ลมบ่แห้งเนาะพี่น้องเนาะ ปูหน่อยก็เอา ปูใหญ่ก็ได้หลายเด้อพี่น้องแต่แพทย์เก็บถิ่มเพราะว่ามันกินกุ้ง มันกัดกุ้งมาทาน ว่าสิบ่ลงสอนว่าสิไปสั่นเอาน้ำสาหร่ายก็ได้สอนคือเก่า <laughs> มันบ่มีพี่น้อง อดสอนบ่ได้คือเก่าหั่นล่ะมันต้องสอนเนาะ หน่วยอ้วน มันกินแสบกว่าอันหอยแมงภู่หอยคางพุ่นเด้อเพราะว่าหยังหอยแมงภู่หอยคางเสี่ยงกับการมีดินอันนี้ไม่มีนะจ๊ะ หอยตัวนี้บ่มีเด้อจ้ะเด้อ หอยตัวนี้บ่มีดินเด้อ หอยขม เราก็สิจอบกินกุ้งมาดามคือกัน หอย ได้หลายเติบ พอได้เติมกัน ขัว ใส่ชูรสรสดีแซ่บเสย <laughs> เลือกเอาตัวน้อยๆก้อยก็แซ่บอยู่เด้เนาะพี่น้องเนาะตัวใหญ่หลายก็บ่กล้ากินดิบนะแหม เลือกเอาตัวน้อยๆจั่งซี้นี่ ฝอยๆเนี่ย กินจัก ก้อยกินจักคำสองคำ <laughs> มันแซ่บพู้นแหล้ว พื้นก้อยเนาะ สมัยแต่กี้ก็กินอยู่อันก้อยกุ้งดิบนะ เอาไปเอามาจั่งใดบุมัน เบิ่งข่าวเบิ่งอันนี้หลายก็เลยบ่ค่อยกินปานใดเนาะพี่น้องเนาะ ผสมกับเราบ่กินดิบนั่นแหละ หมานหมานอยู่จ้ารอบนี้หมานหมาน หอยลงไป หาอยู่หากินแบบอีสานบ้านเฮา เอา หนอดกุ้งแทงมาดาม กุ้งก้อนจุนพูนอยู่เห็นบ่ ข่อยก็หมานเด้อ ได้ถ้วยใหญ่หนึ่งพุ่นแล้ว แล้วแลงแล้วง่ายพุ่นละเนาะพี่น้องจ๋า ขาดท่อนขาดเครื่องนะห้อย ห้อยอันนี้ ห้อยกุ้ง ห้อย ห้อยปูด้วยนะกัดเรา เก็บเอาให้หมดนะจ๊ะ โอเคนะพี่น้อง โอ้ย อืม เป็นอันว่าสำเร็จเนาะมื้อนี้หมานหมาน หมานหมานอยู่จ้านี่ สอนสองเทื่อลงไปสองเทื่อ ก็ได้หลายเติบได้พี่น้องเห็นบ่ สอนสองเทื่อแต่ว่าย่างหลายรอบ <laughs> ลงไปในทะเลแค่สองเทื่อแต่ว่าไปโดนเติบ รอบแรกทั้งไปโดน รอบนี้บ่โดนปานใดแต่ก็ได้หลาย นี่ เลิศค่ะพี่น้อง เอ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อ ได้แนวกินแล้ว ลงทะเลวันนี้ได้กุ้ง ได้กุ้ง ได้ปูเล็กไปกิน ไปขัวกิน ปูนี่ก็ขัวใส่กุ้งเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า นี่ อ้าว ได้หลายเติบ เห็นบ่ เนี่ย เนี่ย ได้หลายเติบจ้า เนี่ย ได้ถ้วยใหญ่หนึ่งจ้ะ แล้วก็ได้หอยจูบนะจ๊ะ หอยจูบเอาไว้ ลวกแล้วก็ลาบเนาะ แกงใส่อันนั้นก็ได้ แกง โอมหอยนะแม่เนาะพี่น้องจ้า นี่จ้ะ โอเคค่ะ นี่ได้หลายเติบไป โอ้ย ไปละ อยู่นี่ดีไม่แห้งสุปุสุคนเด้อพี่น้องจ้า ขอบคุณหลายๆที่เป็นกำลังใจให้ MADAM HED mushroom ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ถูกหวยรวยเบอร์เด้อจ้ะเด้อพ่อแม่พี่น้องจ้า เฮงๆรวยๆสุปุสุคนเนาะ อุ้ยหมานหมานมื้อนี้ได้แนวกิน ไปแล้วจ้า รักนะจุ๊บๆสวัสดีจ้า บ๊ายบายจ้าพุ่นนะ วิวทิวทัศน์บรรยากาศก็สวยงามคือเก่าจ้ะ